หมีดำเกาะแวนคูเวอร์ก็เป็นซับสปีชีส์สุดท้ายของหมีดำอเมริกันนะครับ ก็ตามชื่อเลย พบได้เฉพาะบนเกาะแวนคูเวอร์
Besides black bears, it's another
และเกาะ ใกล้เคียงในบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา
even the new greenery that grows back after the loggers have harvested the trees.
พวกมันเนี่ย เป็นหมีที่ปรับตัว เข้ากับ สภาพแวดล้อมที่เป็นเกาะ
They adapt to the have a nose that is second to none
ป่าดิบชื้นชายฝั่ง และมีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ของ
and can be extremely dangerous when wounded
เกาะแวนคูเวอร์นะครับ
or when they're protecting their young.
โดยเป็นหมีดำ ขนาดกลางค่อนข้างเป็นทางใหญ่และมีความยาวประมาณ 1.2 ถึง 2.1 เมตร
The black bear of Vancouver Island.
และสูงประมาณ 0.6 ถึง 1 เมตรที่ไหล่ ตัวผู้เนี่ยหนักประมาณ 113 ถึง 204 กิโลกรัม ตัวเมีย 79 ถึง 136 กิโลกรัม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำเนาะ แต่จะมีสีอื่นแซมมาบ้างนะครับ ลักษณะทั่วไปโดยรวมเนี่ยก็คล้ายหมีดำอเมริกันทั่วไป โดยมีจุดเด่นก็คือมีกะโหลกศีรษะที่ยาวและแคบ
We were walking down this road, and
กว่า หมีดำชนิดย่อยอื่นๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เด่นทางกายวิภาคนะ ครับ
you can see they climb
โดยบนเกาะแวนคูเวอร์เนี่ย มันก็เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์
around, and
ซึ่งมีลักษณะเป็นป่าสน
down that
ป่าซีดาร์ ป่าเฮมล็อก
this window.
พื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีฝนตกชุก มีความชื้นสูง มีแหล่งอาหารหลากหลายทั้งบนเกาะ และในทะเล โดยกินทั้งพืชและสัตว์นะครับ โดยเฉพาะปลาแซลมอน แล้วก็มีการจำศีลในฤดูหนาวเป็นเวลานาน เพราะบนแวนคูเวอร์เนี่ยอากาศหนาวค่อนข้างนานนะครับ โดยปัจจุบันสถานการณ์ประชากรเนี่ยก็ถือว่าและมีเสถียรภาพนะครับ ถึงแม้จะไม่มีตัวเลขประชากรที่เฉพาะเจาะจงมากนัก แต่คาดการณ์กันว่าน่าจะมีหมีดำบนเกาะแวนคูเวอร์เนี่ยหลายพันตัวด้วยกัน ทำให้มันเนี่ยยังไม่ถูกจัดว่าเป็นสัตว์ที่ถูกคุกคามจากการสูญพันธุ์นะครับ